ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Memorize of Lyn อีกแล้วนะคะ วันนี้ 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 ลินมีนี่เลย ทุกคนคงอาจจะชอบเทียนหอมกัน ก็เลยหาเทียนหอมมา Review นะทุกคน ไม่ใช่เลยหรอก <laughs> หลินมีอยู่แล้วนะที่บ้านซื้อมา ซื้อมาใช้ นี่เทียนหอม เทียนหอมของ IKEA หรือว่า IKEA นั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้หลินมีทั้งหมด ประมาณสามกลิ่นสามสีสามรส ใช่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูวันนี้ก่อนละกันทุกคน เป็นสีม่วงนะ กลิ่นน่าจะเป็นแบล็คเบอร์รี่ใช่ไหม ทุกแพ็คเนี่ยจะมีประมาณ ไม่ใช่ประมาณ มีสามสิบชิ้น สามสิบเทียน แล้วก็ขนาด สามสิบแปด มิลลิเมตร มิลลิเมตร มมนะ เอ็ม เอ็ม ขนาด สามสิบแปด แล้วก็ตอนที่หลินซื้อนี่เป็นช่วงที่ก่อนจะล็อกดาวน์รอบเนี้ย ที่มันเปิดห้างเปิดอะไรได้ ก็คือแพ็คละ เก้าสิบเก้า บาทนะ อันเนี้ย สามสิบ เดี๋ยวหลินหารให้ดูแป๊บนึงว่ามันตกชิ้นละเท่าไหร่นะ โอเค ตรงนี้ตรงนี้ อือหือ โอเค ของ IKEA หรือ IKEA เนี่ย เขาก็จะมีบอกนะว่าถ้าจุดเนี่ยจุดได้กี่ชั่วโมง ก็คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแท่งเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นแท่งหรือเป็นก้อนหรือเป็นอะไรทุกคน คอมเมนต์บอกเลยนะถ้ารู้ <laughs> ก็จุดได้ประมาณสี่ชั่วโมงนะ มีสามสิบอัน โอเค อันนี้จะเป็นกลิ่น แบล็คเบอร์รี่ เดี๋ยวจะมาดมโชว์ทุกคน นี่นะทุกคน เรามีร่องรอยการแกะใช้งานไปแล้วแหละ แล้วถึงมา Review อะไร ทุกคนสีมันจะไม่ค่อยจะเท่ากันด้วยนะ อันนี้สีแบบ สีมันจะแบบทุกคนดู เออ เดี๋ยวดมให้ดู ถ้ายังได้กลิ่นนี่แสดงว่ายังไม่ได้เป็นโควิดนะทุกคน ซึ่งหลินได้กลิ่นอะ อืม กลิ่นมันคือแบล็คเบอร์รี่แบบนุ่มๆแบบ แบบ แบบไม่ค่อยหอมอะทุกคน อืม แล้วก็เขาบอกว่าห้ามจุดตอนที่ไม่มีคนอยู่ แล้วก็อันนี้คือห้ามจุดกับเด็กกับสัตว์เลี้ยงใช่ไหม จุดห่างกันสามเซน ห้ามจุดในที่ที่มีลมพัด ห้ามจุดในห้องทึบ หรือว่าห้องที่มี เอ่อ ห้องที่มีอะไรอะ เปิดหน้าต่างทิ้งไว้อะ เดี๋ยวเทียนมันจะดับใช่ไหม แล้วก็ห้ามสูดดมโดยตรง อ้าว ตายแล้ว หลินดมไปเมื่อกี้เต็มๆโดยตรงเลย ไม่เป็นไรนะทุกคนเพื่อการ Review แล้วก็ อะไรเนี่ย ห้ามเอาไปจุดต้มน้ำร้อน ต้มกาน้ำร้อน ใช่ห้ามถือโดยตรง โอเค ประมาณนี้ แล้วแล้วหลินจะมา จุดให้ดู อันนี้จะกลิ่นแบล็คเบอร์รี่ทุกคน กลิ่นมันจะไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเคยลองเอาวางทิ้งไว้ในห้องใช่ไหม คือ คือวางทิ้งไว้แล้วก็เข้ามาอีกที ก็คือได้กลิ่นนะทุกคน ในกลิ่นว่ามันหอมกว่าตอนที่จุดอะ ทุกคนบอก เอ่อ ที่เคยไปดู Review หรือว่าไปเคยรู้จักมานะ คนที่เคยใช้งานก็จะบอกว่าตั้งวางไว้ทิ้ง ตั้งทิ้งไว้เถิด มันหอมกว่าจุด ใช่ เทียนหอมอะไร จุดแล้วไม่หอม วางแล้วหอมทุกคน ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาผสมอะไรยังไง ก็คือหลินยืนยันอีกรอบว่า ในความคิดนะ ความคิดหลินนะว่า เอาวางทิ้งไว้น่าจะหอมกว่าทุกคน โอเค อันนี้กลิ่นแบล็คเบอร์รี่นะ แล้วก็อันนี้เหมือนกันทุกคน เก้าสิบเก้าบาทเหมือนกัน เป็นกลิ่นวานิลา ใช่ไหม กลิ่นวานิลา เหมือนไอติมวานิลาเลย ก็ นี่นะทุกคน อืม อันนี้จะหอม หอมกว่าแบล็คเบอร์รี่เมื่อกี้ แล้วหลินก็ชอบอันนี้มากกว่า ชอบกว่าแบล็คเบอร์รี่นิดนึง อืม ก็ ก็ถือว่าหอม แล้วก็อันนี้มันมีหลงเหลืออยู่พอดีว่า เป็นกลิ่น แอปเปิล and peach ใช่ไหม โอ้ พอดีว่าหลินเคยซื้อมาลองครั้งก่อนๆ แล้วมันเหลืออยู่อันเดียวพอดีทุกคน <laughs> ก็เลยว่าเออเอามาให้ดูทุกคน ให้ทุกคนดู อื้อหือ พูดสมองกลับวันนี้เบลอๆ ใช่กลิ่นแอปเปิลทุกคน สีเขียว แล้วมันมีเหมือนมีสีแดง สีอื่นๆด้วยนะทุกคน ถ้าใครสนใจก็ลองไป search ดูที่เว็บ IKEA หรือ IKEA นะ โอเค แล้วก็อันนี้มันจะขรุขระนิดนึงนะทุกคน ไม่นิดนึงแหละ เพราะว่ามันเป็นที่ใส่เทียนนะเนาะ แบบนี้ทุกคน อืม แล้วก็ใส่ลงไป เดี๋ยวลินจะจุดให้ดู อันนี้อันละ ยี่สิบเก้า หรือ สามสิบเก้า บาทนี่แหละ ลินซื้อมาเมื่อปีที่แล้ว อันนี้ รุ่นนี้น่าจะไม่มีแล้วมั้งทุกคน ยี่สิบเก้า บาท น่าจะเป็นรูปทรงอื่นมากกว่า ทุกคนลองไปหาดูนะ อืม เดี๋ยวลินจะลองจุดให้ดูเอากลิ่นนี้ละกันเนาะ แบล็คเบอร์รี่ ทุกคน อย่าทำตาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จุดประมาณ สิบ วินะทุกคน แปดถึงสิบ วิแล้วกัน โอเค นี่ ทุกคน เห็นไหม เออ ทำไมฉันต้อง อะไรเนี่ยทุกคน อือหือ แล้วก็ใส่ลงไปในถ้วยนี้ เห็นไหม โรแมนติกทุกคน ซื้อไว้สัก ยี่สิบสามสิบ อันเอามาเรียงเป็นรูปหัวใจนะ แล้วก็ anniversary เอย อะไรเอย ไป นี่ ก็จะจุดทิ้งไว้อย่างเงี้ยแหละ สี่ชั่วโมง มันก็จะหมด ใก็นั่นแหละทุกคน ถ้าใครอยากไปตำก็ลองไปตำดูนะ ถึงว่ามันก็ไม่ค่อยหอมหรอก จุดเล่นๆ จุดขำๆ จุด จุดแบบทิ้งๆขว้างๆได้ แต่อย่าลืมว่าอย่าจุดตอนที่ไม่มีใครอยู่นะทุกคน เดี๋ยวมันจะไหม้บ้านได้ ก็นั่นแหละทุกคน โอเค เดี๋ยวไว้มาพบกันคลิปหน้า วันนี้ก็แค่อยากจะมาลองรีวง Review ให้ดูแหละว่ามันเป็นยังไงเนาะ อ่ะ นี่สีเขียว โอเค เก้าสิบเก้าบาท ถือว่าคุ้มค่าไหมหรอ อืม ก็ คุ้มค่ามั้งทางด้านจิตใจหรือเปล่า เพราะหลินชอบจุด จุดเอาไว้ในห้องน้ำเนาะ ก็โอเค งั้นก็ใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ